สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ พวงมาลัยเงิน อลังการมาก กำลังใจแน่นเอียด ยูกิ ไหทองคำ ขึ้นเวทีแรก แม่ยกให้กำลังใจอย่างเนืองแน่น มอบพวงมาลัยแบบจุกๆ หลังจากที่ยูกิเพ็ญนภาได้ประกาศออกจากวงหมอลำเสียงวิหกของหัวหน้าหนุ่ม นกพงศกร หลังอยู่สังกัดมานาน สี่ ปี พร้อมเผยว่า การทำงานบนความอึดอัดใจบางอย่าง และปัญหาหลาย ๆ อย่างที่ต้องเจอทำให้ไม่สามารถร่วมงานต่อได้ หลังจากที่แฟนเพลงได้ทราบข่าว ก็พากันตกอกตกใจกันอย่างมาก ต่อจากนั้นนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำสร้างความเซอร์ไพรส์โพสต์ข้อความต้อนรับยูกิเข้าร่วมสังกัด ระบุว่า ยินดีต้อนรับยูกิเพ็ญนภาสู่ไหทองคำครับ เซ็นสัญญาเป็นเบอร์รองค่ายไหทองคำเรียบร้อย ล่าสุดหลังจากเซ็นสัญญาในสังกัดไหทองคำนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำก็ได้โพสต์งานแรกของน้องยูกิ โดยระบุว่า ยูกิไหทองคำรับเชิญคณะคำผุนร่วมมิตรมินิที่งานไหว้รอยพระพุทธบาท สระบุรี มาลัยล้นหลาม อบอุ่นเหมือนเดิม ขอบคุณป่าต้อย ป่าเวียน สระบุรีครับ จากที่ได้ออกงานแล้ว ทางแม่ยกก็ได้มาให้กำลังใจกันอย่างเนืองแน่น พร้อมกับพวงมาลัยเงิน พวงใหญ่อลังการมาก ถึงแม้ว่าจะออกจากสังกัดเดิม แต่ความน่ารักของแฟนคลับ ก็ยังคงเหนียวแน่น ไม่เปลี่ยนไปเลยละครับ อย่างไรก็ตาม ต้องขอเป็นกำลังใจให้สาวน้อยยูกิด้วยนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ